พี่สุภาก็ครูหนูบวกหนึ่งนะครับผม นะครับผมน้องพันธุ์ไปทางไหนเนาะน้องพันธุ์ทำงานหรือเปล่านะครับผม น้องพันธุ์ก็ น่าจะทำงานอยู่ก็เลยไม่ได้เอาบ้านมาจะได้ให้ พี่ๆหลายท่านเนาะนะครับผมส่งขนมให้กันเพื่อที่จะได้ครบเป็นนายพันจะได้ นะครับผ่านซับ1,000สักทีนะครับผมนะครับ ผู้เฒ่าบ่ไหวมันหลายแล้ว <laughs> เฮ้ยหัวสักบาทได้ไหมผู้เฒ่าบ่ไหวเดี๋ยวมันหลายเดี๋ยวเอาแต่ผู้สาวมาแน่มาติ <laughs> เอาผู้สาวมาแน่ <laughs> ขอบคุณโค้ชตุ้ยมากๆนะครับผมแบ่งปันแบ่งปันนะครับผมแชร์ความรู้กันนะครับช่วยกันใช่ครับใช่ๆคือโลกออนไลน์ ถ้ามีสายดันสายแบ่งปันเยอะๆนะครับมันจะน่าอยู่มันจะหอมหูนะครับผมนะครับไปตรงไหนก็มีแต่การชื่นชมมีแต่การแบบสนับสนุนมีแต่การผลักดันกันนะครับผมมันหอมหูอยู่ตรงมันอยู่ด้วยความอบอุ่นนะครับมันอยู่ด้วยความอบอุ่นไม่ได้อยู่ด้วยความหวาดระแวงว่าใครจะมากลั่นแกล้งใครจะมาทำอะไรกันนะครับผม มันเป็นชุมชนที่น่ารักอะนะครับในความคิดผมเนาะนะครับผมไปตรงไหนผมก็ไปแบบนั้นแหละนะครับสายฮาสายหยอกสายดันของผมไปอย่างนั้นผมไม่ไปก่อกวนใครนะครับผมก็เลย ไปตรงไหนผมก็เลยอบอุ่นนะครับผมไปตรงไหนผมก็อบอุ่น น้องใหม่ YouTube ค่ะนะครับผมสอนแนะนำกันด้วยนะครับผมบุ้ยนะครับถ่อมเนื้อถ่อมตัวเนี่ยถ่อมเนื้อถ่อมตัวเนี่ยสุดยอดเลยนะครับครูหนูเรานะครับผม นะครับถึงผมจะรู้จักไม่นานแต่ผมก็ชื่นชมนะครับผมว่าในการทำ นะครับในการจิตอาสาแล้วก็การทำช่องนะครับผมการแบ่งปันให้กับ พี่ๆอีกหลายท่านเพื่อนๆเราในโลกออนไลน์อีกหลายท่านนะครับผมชื่นชมครูหนูอยู่นะครับในการแบ่งปันนะครับแล้วก็ชื่นชมพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับในบ้านนี้ไม่โอ้ยอย่ามาน้อยใจเด้อว่าผมยกแต่ครูหนูว่าแม่นเด้นะครับผมพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผม นะครับผมไปเจอบ้านไหนผมก็ไปส่งกำลังแรงใจผลักดันซึ่งกันและกันไปนะครับ ช่วยกันช่วยกันครับนะครับผมช่วยกันผลักดันกันนะครับผม บ้านพาเฟซบุ๊กถามมาได้เลยจ้าพอได้อยู่ค่ะ <laughs> อันนั้นเขาเรียกปรมาจารย์แล้วนะครับผมนะครับเก็บ700 800เหรียญเก็บ1,000เหรียญมาต่อเดือนมันจะมาเป็นอันพอได้ที่ไหนล่ะเขาเรียกปรมาจารย์แล้วครูหนู <laughs> หยอกๆเด้อจ้านะครับผมใช่ครับพี่สาวภูธรรู้กันรู้กันนะครับผมพวก เราสายเดียวกันนะครับผมสายดันสายนี้เรารู้กันนะครับผม นะครับ แต่ละระบบก็ปรับทุกวันค่ะนะครับผมเรานิ่งไม่ได้ใช่ๆๆใครรู้ก็แชร์แบ่งปันซึ่งกันและกันไปนะครับผม <laughs> ส่ำนี้ <laughs> พี่ผู้บ่าวใหญ่ก็ส่ำนี้เด้อส่ำนี้เด้อสาวภูธรส่ำนี้ส่ำนี้ว่าติ <laughs> อันตรงปลายนิ้วบ่หรือตรงไหนอ้าย <laughs> บ่วัดส่ำแขนพะนะว่าติ <laughs> อ้าวๆๆนะครับผมหยอกกันนะครับผมเราสายฮากันอยู่แล้วครับสายดันสายฮาสาย ผลักดันซึ่งกันอยู่แล้วเนาะเรามีความสุขนะครับผม อันน้องตุ้ยสาวภูธรจำอ้ายบ่ได้แม่นบ่ล่ะโอ้ย <laughs> ข้าจะจกตาเจ้าเด้อจำเจ้าบ่ได้อ้าย <laughs> สวัสดีนะครับผมผู้บ่าวใหญ่จังนะครับผม ชื่อยอมเลยชื่อที่ <laughs> โอ้ยผมก็หยอกแต่น้ำซุมเจ้าเนี่ยผมก็เมื่อยละอ้ายเอ้ยแต่เช้ามาจริงไอ้แตงไอ้บุญเกิดไอ้ <laughs> หลังเขาไอ้รัดก็วิ่งไปหยอกกันกระทั่งกลางคืนก่อนจะนอน5 ทุ่ม 6 ทุ่มก็ยังไปหยอกเราอยู่นะครับสี่ผู้เฒ่าห้าผู้เฒ่าไอ้แตงกับพ่อไอ้แตงนะครับผมหาแต่แนวไอ้หัวนะอยู่นำก็จนว่าตีนเป็ดตีนกาขึ้นเต็มหน้าแล้วบัดนี้ขนมหนึ่งห่อจ้านะครับผมคุณสุภาจากพี่แสงตะวันครับนะครับผมจ้าครูหนู <laughs> ใหญ่จริงๆ <laughs> โอ้มากลุ่มนี้คือมันสายฮาเนาะจะว่าเป็นทะลึ่งก็ไม่ได้ดอกนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสายฮาสายตลกสายคบขันสาย entertain กันเนาะครับเนาะนะครับผมใครอยากได้เพลงไปเปิดก็บอกเด้อนะครับผมอันเดี๋ยวอันทีมผู้บ่าวเฒ่านะครับผมก็กำลังอันเปิดเพลงอยู่นะครับผมอันใครอยากได้เพลงไปเปิดโดยที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับในการนั่งพูดนั่งคุยนะครับผมสาย entertain เนาะสาย entertain นะครับแต่สายของครูหนูไม่ได้ดอกเพราะว่าครูหนูเป็นสายสอนสายแนะนำสายแบบนั้นอีกแบบหนึ่งนะครับผมถ้าเอาเพลงไปเปิดก็เป็นมันจะกลบเสียงคุยเนาะนะครับผมมันจะเป็นไม่ได้นะครับต้องเป็นสายฮานะครับผมถ้าสายฮาเอาเพลงไปเปิดเนี่ยโอเคอยู่นะครับจำบ่ได้แล้วนะครับผมรอขึ้นเด้อ <laughs> จำไม่ได้เดี๋ยวมันหล่อขึ้นเด้อเงือดไหลนะครับ